สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คณะคิสเย่เย่แล้ววันนี้นะคะคณะมาพร้อมกับของเล่น LOL ตุ๊กตาเซอร์ไพรส์ LOL Surprise LOL Surprise ฮันแน่น่าเล่นใช่ไหมล่ะสำหรับกล่องกลมนี้นะคะด้านในเนี่ยก็จะเป็นตุ๊กตาเซอร์ไพรส์ค่ะว้าวแต่ว่า L.O.L นี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่าด้านในนี้นะคะจะเป็นของเล่นเซอร์ไพรส์ถึง7ชั้นกันเลยทีเดียวนั่นก็คือเราเนี่ยจะต้องแกะทั้งหมด7ชั้นนะคะแล้วก็ในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะซ่อนของต่างๆไว้ค่ะให้เราเนี่ยได้ลุ้นกัน คณนะขอบอกเลยนะคะว่าเจ้า LOL Surprise เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยฮิตมากๆเลยนะคะในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่มีนําเข้ามาจําหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะอันนี้เนี่ยจะซื้อก็จะต้องฝากคนอื่นนะคะที่เขาแบบไปต่างประเทศนะคะซื้อมาให้หิ้วมาให้ค่ะอันนี้คณะก็ฝากเขาซื้อมานะคะก็ตอนซื้อมาเนี่ยราคาลูกละ900บาทค่ะเอาละ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิดดูกันนะคะว่าด้านในเนี่ยจะเป็นอย่างไรฮุเล่จ้ดาดมาแล้วคะ่ะ LOL Surprise นะคะคณะก็ มีทั้งหมด4ลูกเลยค่ะว้าวเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาแกะดูกันทีละลูกเลยนะคะพอมาที่ลูกแรกกันเลยค่ะนี่หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นลูกกลมๆค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันจะมีถึง7ชั้น และอันนี้นะคะเขาบอกว่ามีมากกว่า45แบบเลยค่ะโอยเยอะมากๆเลยนะเนี่ย Add Water for Surprise อ๋อเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยใส่น้ำลงไปนะคะก็คือเหมือนกับว่าใส่น้ำลงไปในตุ๊กตาเนี่ยมันก็จะเกิดแต่ว่าสิ่งมหัศจรรย์ใจอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะมีอะไรคะ่ะ Unbox me ก็คือแกะฉันซี่แกะฉัน Seven Layers of Surprise Inside ก็คือด้านในของ7ชั้นนะคะก็จะมีตามนี้เลยค่ะชั้นที่ห 1ชั้นที่2,3,4,5,6,7นะคะว้าวตื่นเต้นจังเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาแกะกันที่ชั้นแรกกันเลยนะคะชั้นแรกนะคะเขาก็จะให้แกะตรงนี้เลยค่ะเขาจะมีเครื่องหมายบอกนะคะเป็นรูปซิปค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยชั้นที่หนึ่งแกะง่ายมากๆากซุบว้าวไปดูซิว่าจะได้อะไรฮึบโอ้โอนี่คือชั้นแรกนะคะก็จะมีเป็นใบแบบนี้ค่ะเอิม่ม ดี๋ยวแป๊บน,นึงนะและสิ่งที่ซ่อนอยู่ในแต่ละชั้นก็คือชั้นที่1นนะคะเป็น Secret Message ก็คือเป็นเหมือนกับยังไงอะข้อความปริศนาข้อความลับนะคะที่แบบว่ามันน่าจะแบบเชื่อมโยงไปถึงตุ๊ก,กตาที่เราจะได้แน่นอนค่ะและส่วนชั้นที่2นะคะเป็น Collectible Stickers ก็คือน่าจะเป็นสติ๊กเกอร์นะคะส่วนที่3เป็น Bottles ขวดนมหรือขวดนะคะ C shoes เป็นรองเท้า5 o u t f i t ก็จะเป็นเครื่องแต่งกายนะคะเป็นชุดต่างๆ่างหกอ็อเอรี่อ่าแล้วก็เจ็ดเป็นดอลนะคะก็จะเป็นตุ๊ก,กตานั่นเองว้าวอ่ะทีนี้รู้แล้วแลวอันนี้นะคะ <ๆ S 1> ก็จะเป็นข้อความปริศนาค่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะคะบวกกับมงกุฎเองจะเป็นตุ๊ก,กตาตัวไหนนะ <ๆ S 1> เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูชั้นต่อไปกันดีกว่าค่ะอ่านี่นะเวลาที่เราเนี่ยจะแกะนะคะ,ะ,คะก็จะต้องดูที่มันเป็นรอยซิปแบบนี้ค่ะอ่าได้แล้วนะคะชั้นที่สองแกะเลยปึ๊บ 와. Wow. ก็จะเป็นสติกเกอร์อันนี้ก็จะมี4ตัวนะคะก็คือตุ๊กตาเนี่ยสามารถทําได้4อย่างนี้นะคะซึ่งคณะก็ไม่รู้นะคะว่าตัวที่เราเนี่ยได้เนี่ยจะทําอย่างไหนได้บ้างอย่างเช่นอันแรกนะคะก็จะเป็น change color ก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้อย่างที่2นะคะก็คือ s p l a ก็คือสามารถพ่นน้ําได้อย่างที่3 tinkle ก็คือสามารถฉี่ได้ด้วยอ่าอย่างที่4ก็คือ cries ก็คือสามารถร้องไห้ได้ด้วยค่ะโอ้โหแจ่มมากอ่า เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตุ๊กตาของเรานะคะจะทําแบบไหนได้บ้างนะโอเคก็จะมาแกะชั้นที่3กันเลยยูหูแกะตามเครื่องหมายนะคะตามรูปซิปนี้เลยแกะฮึบ <c oughs> <c oughs> แกะมาโอ้โหถ้าทันจะเป็นขวดนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยมาตัดดูกันเลยค่ะ จิงวู้ขวดนมน่ารักมากนี่ค่ะตรงนี้นะคะมีกากเพชรวิบๆิบวด้วย,ยวอ๋อน่ารักสุดๆเลยเอาล่ะมาที่ชั้นต่อไปนะคะเป็นชั้นที่4ค่ะโอเคเปิดป,ปัดปตู รองเท้าสีฟ้าก็าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะหน้าตาเป็นแบบไหนจะต้องน่ารักมากๆแน่เลยนี่รองเท้าน่ารักมากเลยค่ะต่อมาเปิดชั้นที่5้าค่ะอืมแกะดูฟึบฟึบอันนี้เป็นชุดค่ะวิ่คือแบบชุดหวานมากน่ารักสุดๆอะชอบมากได้ขวดนมได้รองเท้าได้ชุดแล้ว,วยังไม่เห็นตัวเขาเลยนะคะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นตัวที่6นะคะ a c c e s s ซ r รีก็คืออาจจะอยู่ด้วยกันนะโอเคเปิดดูฟึบฟึบฟึบปิ้งว้าวเป็นมงกุฎสุดยอดน่ารักแน่นอนแนวเจ้าหญิงฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะคะทองทองทอมาถึงเจ้าตุ๊กตาตัวน้อยของเราแล้วค่ะตื่นเต้นจังเลยหน้าตาจะเป็นแบบไหนเนี่ยมาตัดกันเลยฟึบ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 ปิ้ง น,นี่น่ารักน่ารักมากเลยค่ะหัวสีชมพูแล้วผมเขาเนี่ยก็จะแบบประกายกากเพชรตลาก <c oughs> <c oughs> มาใส่ชุดให้เขาเลยนะคะเป็นชุดเรสนั่นเองโอเคใส่เรสกันดีกว่าชุบชุบชุบว้าวแล้วก็ใส่รองเท้า <c oughs> ต่อมานะคะก็จะใส่โมกุด ชุบแล้วก็จะมีขวดนมด้วยค่ะอะเดี๋ยวต่อมานะคะเราเนี่ยมาดูใบที่เขาให้มากันดีกว่าค่ะว่าเขาบอกอะไรนะคะเกี่ยวกับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้บ้างนี่อ๋ออันนี้นะคะก็จะสามารถใส่น้ำนะคะให้เขาเล่นได้หรือว่าจะเอาแบบว่าเป็นที่ตั้งตุ๊กตาก็ได้ค่ะ ่ารักมากๆเลยเอ้ของเราตัวไหนนะ้าทอมนี่แน่เลยเป็นตัวแรกเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนหนูชื่อคริสตันควีนนะคะ ยินีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะอิอิเฮ้ยน่ารักมากมากเลยเขาชื่อว่าคริสตันควีนนะคะอ่าเดี๋ยวต่อมานะคะที่เขาให้เป็นขวดนมมาเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเอาขวดนมนะคะไปใส่น้ําแล้วก็ให้เขาดื่มนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันคะ่ะว่าเขาเนี่ยจะอ้วกหรือว่าจะร้องไห้หรือว่าจะฉี่นั่นเองคะ่ะหรือว่าจะเปลี่ยนสีก็ไม่รู้นะอันนี้นะคะในใบเนี่ยเขาก็จะบอกถึงวิธีการเล่นคะ่ะนี่นะให้เอาขวดนมเนี่ยไปจุบจ๊บจุๆๆกับน้ําเปล่าค่ะ แล้วก็ไม้เขาดืมแล้วทีนี้นะคะเราก็จะบีบตรงแก้มเขานะคะถ้าบีบแล้วเขาร้องไห้เนี่ยก็แปลว่าอืมร้องไห้แต่ถ้าไม่ร้องไห้เนี่ยก็อาจจะอ้วกออกมานะคะหรือว่าถ้าไม่อ้วกเนี่ยบีบต่อไปก็อาจจะฉี่แตกก็ได้แต่ถ้าเขาเนี่ยยังไม่ฉี่แตกอีกนะคะแปลว่าเขาจะต้องเปลี่ยนสีได้แน่นอนค่ะก็คือน,นําน้าเปล่านะคะใส่น้ําแข็งแล้วก็เอาเขาเนี่ยจุ่มลงไปนะคะแค่นี้คะ่ะเขาก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดู กันดีกว่านะคะว่าของคณะเนี่ยจะเป็นการเซอร์ไพรส์แบบไหนค่ะชวิงน้ำเปล่ามาแล้วอ่านี่นะก็จะเป็นขวดนมบ,บีบปีบน้ำเข้าไปให้เต็มเลยค่ะเต็มแล้วามาเราก็เอามาให้เขาดื่มน้ำค่ะนี่เสียบลงไปแบบนี้แล้วก็บีบดื่มเข้าไปลูกดื่มเข้าไปบีบให้หมดขวดเลยละกัน อ่าหมดแล้วดูกันว่ามันจะออกรูไหนโอเคเแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหน่อยด้วยน่ารักดีอ่ะบีบน้ำออกให้หมดบีบน้ำออกให้หมดโอเคน่าจะหมดแล้ว สุดๆเลยค่ะก็เ,เป็นว่าตัวนี้นะคะก็คือคิสตันควีนนี่นะคะก็สามารถร้องไห้ได้นั่นเองค่ะโอ้โหเป็นตุ๊กตาที่ดูเศร้ามากเลย <c oughs> อ่าต่อมานะคะเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบเจ้าบอลนี้นะคะที่เป็นลูกๆเนี่ยให้ตุ๊กตาน้อยของเราเนี่ยได้อาศัยอยู่กันฮ่าฮ่ฮ่ฮ่ ติดเจ้าตรงนี้นะคะลงไปในนี้ด้ย่ยและหลังจากนั้นก็ใส่ลูกสาวลงไปนี่นะก็สามารถตั้งได้แบบนี้ค่ะนี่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 น,นี่น่ารักที่สุดในโลกเลยลูกสาวของแม่น่ารักที่สุดมาต่อกันที่ลูกที่สองเลยค่ะว้าวน่ารักม,กมากๆเลยนะคะเอาล่ะมาเริ่มชั้นที่หนึ่งแกะมันเดิมป๊ป แกกากบวกมงกุฎเดีียวนะจะได้ตัวซ้ำเหรอ <c oughs> โอเคค่ะชั้นที่สองเปิดช่วบเป็นสติกเกอร์อีกแล้วค่ะแต่ว่าไม่เห็นมีข้อความอะไรเลยนะคะ <c oughs> ชั้นที่สามแกะกันแกะย่มกันแฮ <c oughs> อยอันนี้เป็นลูกสีชมพูแปลนเลยค่ะ หวังว่าจะไม่ซ้ากันนะนี่นนเป็นขวดนมค่ะชันนี้มาเปิดดูกันขวดนมสีอะไรเย้ไม่ใช่ขวดนมคิตติ n s เป็นขวดนมสีชมพูค่ะอ่ามาที่ชั้นต่อไปเลยค่ะแกดึงนนี้ก็จะเป็นรองเท้าเปิดดูรองเท้ากัน คือเราดูรองเท้าเนี่ยเราก็สามารถจินตนาการได้เลยะคะ่ะว่าจะเป็นตัวไหนว้าวเป็นรองเท้าสีชมพูค่ะจะต้องน่ารักอย่างแน่นอนนี่ต่อมานะคะเป็นพลาส,สติกชั้นสุดท้ายแล้วค่ะเปิดอ่าเปิดปึบอันนี้ก็จะเป็นชุดนะคะโอ้เป็นชุดคล้ายๆกับชุดเจ้าหญิงเลยค่ะน่ารักมากเลยอะ่ะชอบค่ะ เอาล่ะมาเปิดกันเลย้ามาเปิดอัซซสอรีกันก่อนค่ะว่าจะได้อะไรมันเป็นแบบชิ้นเล็กๆอะ่ะเหนือนะหูมันคืออันใหญ่เยอะอันกระจิ๋วเดียวเองค่ะอ๋อหรือว่าจะเป็นแบบจุกนมปะอ๋อมาแกะตุ๊กตากันดีกว่าค่ะจะได้ตัวไหนนาะ ให้คัดเลยชบชอบอบตัดให้คัดเลยชอบชอบชอบฟิงว้าวโอ้ตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะคะก็จะเป็นผมสีชมพูอีกแล้วค่ะนี่ตรงนี้นะคะก็จะมีเพ้นนะรูปหัวใจด้วยปากสีแดงโอ้ยเซ็กซี่สุดๆเลยมาดูบอดี้กันนะคะเอ้ยโป๊จังเลยเธอเนี่ยมาใส่ชุดให้ลูกสาวของเรากันดีกว่าเป็นชุดแบบแนวเจ้าหญิงค่ะ ใส่เข้าไปปึ๊บอือเรียบร้อยแล้วก็ใส่รองเท้าด้วยค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นจุกจุกนมนั่นเอง สำหรับลูกสาวตัวที่ของของคณะนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลยเขาชื่อว่า Royal h ยไ n e e นั่นเองนะคะเอิมคณะลืมบอกไปนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีระดับของมันนะคะอระดับแรกนะคะเป็น Popular นะคะ f a n ซ y แร u l t r ต r แร e ค่ะซึ่งตัวแรก k s t ตั q u e e นเนี่ยก็จะเป็นรูปดาวรูปดาวนะคะก็จะเป็นตัวแรค่ะส่วนตัวนี้นะคะ Royal h ยไ n e e นั่นเองก็จะเป็นวงกลมนะคะสีฟ้า ซึ่งก็เป็นป๊อปปูล่านั่นเองค่ะอนมมาจุบๆก่อนคุณแม่คะหนูไม่อยากกินลวค่ะมันติดคอละเกินค่ะขวดนมใหญ่มากเลยอ้ยหัวน้ำพุ่ง <c oughs> นี่พอน้ำได้โอสุดยอดสุดยอดหมดแล้ว อ่สรุปเลยละกันนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็น่ารักมากเลยค่ะเป็นแนวแบบฟุ้งฟิ้งนะคะเด็กน้อยนะก็สามารถพ่นน้ำได้ค่ะน่ารักมากเลยฮึบอ่ามีเพื่อนแล้วอ่ามาอยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะนี่นะโอ้ย <c oughs> ดวงดวงรวงเย้ได้สองตัวแล้วพามลูกที่สามแล้วค่ะยูมาแกะกัน สนุกมากเลยนะคะลุ้นสุดๆมาแกะชั้นที่หนึ่งแกะตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับ Number One แล้วก็มีบวกผู้หญิงสองคนซึ่งแปลว่าอะไรก็ไม่รู้คะ่ะมาเปิดชั้นต่อไปเปิดเลยๆๆๆ ชั้นที่สองนะคะก็เป็นสติกเกอร์เหมือนเดิมค่ะต่อมาชั้นที่สามดึงุบอันนี้ก็จะเป็นขวดนมตัดดูการข่าวว่าขวดนมเสียอะไรคุบโอ้สีขาวแดงหน้าตาไม่เหมือนขวดนมเลยแฮะเหมือนแก้วน้ำมากกว่าชั้นต่อมาค่ะแกะเลยแกะยาก นี่เป็นรองเท้าเปิดกันเปิดกันฮึบว้าวรองเท้าสีเหลืองสิบชั้นสุดท้ายฮึบโอ้ยนี้เป็นลูกสีเขียวนะคะสีสวยเดียเปิดฮึบ อันนี้น่าจะเป็นชุดค่ะตาคบคึบคๆบค,คฟิง้งโอ้ลูกเขียนว่า Baby ศนย์หนะคะคือเป็นชุดออกแนวสปอร์ตหน่อยนะคะเอาล่ะมาเปิดลูกกันเลยโคแอบเปิดที่แอกซเซสซอรีก่อนค่ะประดูประดูป,ดปดูคึบโอ้อันนี้เป็นหมวกค่ะเขียนว่า Baby เอ้ยหมวกแดงอะ่ะหนูน้อยหมวกแดงชิง เอาล่ะมาแกะตุ๊ก,กตากันเลยมาดูหน้าตาของเขาดีกว่าค่ะว่าจะน่ารักแค่ไหนจะสู้ลูกสาวของคณะสองตัวที่แล้วได้หรือเปล่าบเฮ้เยทำไมมีถุงหลายชั้นอะอึบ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 ,อบฟิงโอ้โหพ้อมดูสิแบบเป็นแนวแบบบร็อก แรบปบโยพังอะไรแบบนี้เลยอ่ะไม่ใช่สาวหวานเลยนะคะมีฝายด้วยนะที่ปากตัวนี้แท่ค่ะมีหมวกด้วยอิงอะไรเนี่ยโอ้ลลาสมรองเท้าค่ะรองเท้าสีเหลืองเป็นสไตล์ไหนเนี่ยชุดนี้แบบพัลอร์ฟูลมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่มัวดพี่จ้าคืบว้าวแล้วก็ขวดนมค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองจุ๊บจุ๊จุจุขวดนมกันดีกว่านะคะมาดูว่าจะออกรูไหนค่ะชอบมากเลยค่ะตอนเนี้ยมันลุ้นสุดๆเลยดื่มเยอะๆดื่มเยอะๆ,ๆ,ๆ,ๆดื่มเยอะๆอุ้ยน้ำตาย,ยดร้องไห้ได้แน่เลย เนี่ยดูดิน้ำตายหยดแมะเมเลยโอ้เจ้าเจ้าจะเกลยช่วยด้วยมีคนบิบหน้าฉันนี่นะคะตัวนี้ก็ร้องไห้ได้ค่ะนี่ คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูโพยกันนะนี่เลยค่ะลูกสาวคนที่3ามนะคะเขาคือตัวนี้ซึ่งเป็นวงกลมสีฟ้าเขาก็เป็นโหมดป๊อปปูลา่านั่นเองค่ะ,ะชื่อว่า MC เอิ<ะ>่มสวักเอ็มซีักใช่ไหมอ่ะ MCSWAG เอาเป็นว่าขนาดเรียกว่า MC Swag แล้วกันนะคะวางลงไปควบระ โน่ารักสุดๆเลยโอเคลูกสาวคนที่สามของคณะค่ะทำๆๆมาที่ลูกสุดท้ายแล้วค่ะเป็นลูกที่สี่นะคะมาดูกันดีกว่าว่าลูกสาวนะคะเออน่าจะเป็นลูกสาวแหละคนสุดท้ายนะคะจะหน้าตาเป็นแบบไหนมาเปิดกันชั้นแรกเลยค่ะ อันนี้เป็นหน้ากากบวกมูกุดอีกแล้วค่ะขนาดได้ไปน่าจะสองอันแล้วนะแบบเนี้ยต่อมาชั้นที่สองแกะเลยฟุบก็เป็นสติกเกอร์นะคะช<ม>ั้นที่สามหุยวายดึงอันนี้เป็นขวดนมแกะกันชึบๆ,ๆุบเฮ้ยไม่นะ อยอันนี้ก็จะเป็นขวดนมสีเขียวนะคะเห็นแวบๆนึกว่าเหมือนขวดนมขวดแรกไม่ใช่คนละขวดกันชั้นต่อไปค่ะแกะอึ๊บชุบอันนี้ก็เป็นรองเทา้าใช่ไหมว้าวรองเท้าสีขาวอ่าชั้นต่อมาเออปจัจุปุบอันนี้เป็นชุดตัดตัดตัต ว้าวชุดแบบเอลซ่ามากเลยนะสีแบบเขียวๆมาเลยค่ะเป็นเรสนะตพองเป็นสาวหวานอย่างแน่นอนอไปกันเลยชอูอันนี้เป็นลูกบอลสีชมพูอ่อนด้วยน่ารักมากเลยแอสเซอร์รค่ะมาตัดกันอันนี้น่าจะเป็นมงกุฎนะจากที่สัมผัสเนี่ยเฮ้ยมีสองอันแฮะ อะไรกันนง่ะหูมิส เบบี้น่าจะเป็นแบบไอ้ผ้ากันเปื้อนป่ะหรือว่าสร้อยแล้วก็มงกุฎนะคะอ่าเรามาแกะตุ๊กตากันชุบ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 อะไรกันนี่เปิดกว้าฟโอ้สีผิวแบบช็อกโกแลตมากค่ะเออเขาก็น่ารักดีนะนี่เป็นผมมยุมยๆนะสีช็อกโกแลตผมก็สีน้ำตาลอืมเข้ากันมากใส,ส่เดรสสีเขียวไปตัดกับสีผิวมากเลยนะชาม น่ารักทีเดียวใส่รองเท้าค่ะตัวนี้ดูสวยเด่นมากเลยอะชื่ออะไรนะอ่าเรียบร้อยชดามาแล้วค่ะ Miss Baby บบนะคะก็คือเป็น Miss Universe นั่นแหละค่ะน่ารักสุดๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกสาวคนสุดท้องค่ะนี่นะชื่อว่า Miss Baby บบค่ะก็จะเป็นวงกลมสีฟ้า ก็คือป๊อปปูล่านั่นเองค่ะเอาล่ะมาดูกันว่ามิสเบบี้เนี่ยเมื่อกินน้ำเข้าไปนะคะจะไหลออกมาทางไหนอ่ะโอเคดูจุบุบๆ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 ุบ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 อ่ะมาเรียบร้อยแล้วมาบีบดูกันหลุดเอาออกก่อนละกันหนึ่งสองสามโอ้พ่นน้ำได้ค่ะ นี่ปิปดๆิป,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 ปโอเคมิสเบบี้นะคะก็คือพ่อนน้ำได้คูณแม่น่ารักมากๆเลยตัวนี้ก็พ่นน้ำได้คะ่ะเสียบลงไปชุบโอ้น่ารักมากทําทําท และนี่ก็เป็นตุ๊กตาทั้ง4ตัวนะคะจาก LOL Surprise คือน่ารักทุกตัวเลยนะคะแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคุณลักษณะแตกต่างกันไปนะคะเสื้อผ้าหน้าผมแตกต่างกันค่ะรวมไปถึงความสามารถพิเศษด้วยนะคะคือคณะว่าเป็นตุ๊กตาที่น่ารักสุดๆเลยค่ะเป็นไงบ้างราคาสำหรับลูกๆทั้ง4ตัวของคณะนะคะคือน่ารักมากเลยคณะชอบมากที่สุดเลยนะคะคณะอยากรู้จังเลยค่ะว่าน้องๆเน,นี่ยชอบลูกสาว <S <S 2> <S> <S 2> คนไหนของคณะมากที่สุดนะคะระหว่าง 1 2 3หรือว่า4นะคะยังไงเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าชอบตัวไหนมากที่สุดค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะเล่นตุ๊กตา LOL Surprise นี่นะคะก็สามารถไปหาซื้อมาเล่นได้แบบคณะเลยค่ะแต่อาจจะสั่งซื้อได้ยากนิดนึงนะคะเพราะว่ายังไม่ได้นำเข้าไทยมาอย่างเป็นทางการ แต่ก็อาจจะมีร้านเนี่ยนะคะที่รับทิ้วรับซื้ออยู่ค่ะก็ลองไปหาดูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคณะเนี่ยคงจะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะถ้าใครเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์คณะด้วยนะคะคณะเนี่ยจะได้มีกําลังใจค่ะในการทําคลิปดีๆต่อไปค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากคณะค่ะในวันนี้คณะเนี่ยจะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย どんどん。トゥトゥ